อ๋อ delay ฮัลโหล เน็ตปกติละ โอเคเน็ตวิ่งครบ10,000โจโจวันนี้จะไปเล่น ฆาตกร เลือดเย็นอ่ะฉันไม่แค่สัตว์ร้ายอ่ะ อะไรอ่ะหาไลฟ์สดตัวเองไม่เจอ ตัวอะไร เล่นฆาตกร ฮะ ฆาอ๋อคิดว่าฆาตกรมีสองตัว เล่นตัวอะไรเป็นมั่งวะเนี่ย หลักๆก็น่าจะกุ๊กกาย ซื้อไหนคุ้มวะ ไม่ซื้อ ไม่สน มองไม่เห็นนะ perk อะไรอ่ะ อ๋อย่า เอาอะไรไปดี ตั้งแล้วกัน ดีจ้าดีจ้าไก่บนบ้าน อ่านเม้นต์ไม่ได้นะจ๊ะ พอดี มัน delay ไปหน่อย มัน delay ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมัน delay จังวะ สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม ทำไงอะตั้งค่า delay อะลืมไปแล้วอะ Replay buffer ลืมอะ delay ไลฟ์สด Stream delay นี่ปะ5 วินาที ใส่หูฟังอยู่เนี่ย แต่ไอเนี่ยมันจะเปิดอยู่เนี่ย Dead by ไอเนี่ยยังเปิดอยู่มันมาจากอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันลืม ใช่ ฝากแชร์ลงกลุ่มคนพิการด้วยนะครับ แซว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  มาละ ใครวันใครวัน ฆาตกรเลือดเย็น ดีเลยเยอะมากอ่ะคนดูถ้าตอบเม้นตอบอะไรช้าก็ต้องขออภัยด้วยเด้อไม่ได้แก้ดีเลยไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้อ้ายสิมาฆ่าคนให้เจ้าดู
They're in a world of trouble.
รุ่นใหญ่เขาปั่นกันตรงไหนวะ แบบรุ่นใหญ่ๆอ่ะ เจอรุ่นใหญ่ ครับ อือหือป่าหนอง มา ต้องโดดลงชัวร์ชัวร์ โอ้โห
That's what you get when you play with dolls.
คมเลย อ่ะคือคมจัด เลยอ่ะ คือเอาล่มเลยอ่ะ เอ้ยไอ้เหี้ยขังแมงมุมปะวะไม่ใช่นี่หว่า เสร็จไปเครื่องนึงแล้วว่าจังอ่ะ เบ็ดเมนต์อยู่ไหนเบ็ดเมนต์อยู่ไหนอย่างนี้ต้องเบ็ดเมนต์ละ อือหือคมกว่ามีดก็กูเนี่ยแหละ ต้องหาเบ็ดเมนต์ก่อน พี่ชาย อ้าว อ้าว
Let's try.
โหมัน หักไม่ได้อ่ะ อ้าว sorry บอ โอ้โหคือมันเอากูจริงนะ คือมันเอาผมบอดเลยอ่ะ คือจะเอาแรงเลยฮะ เน็ตไม่ดีไปเลยไม่รู้ ปั่นไปเลยโซนนู้นอ่ะ อื้อหือไม่ถึงวะ
Asshole.
บอทันบอกเลยบอทันหรอกบอกเลย
About fucking time.
ขอโทษด้วยนะเพื่อน ไม่ได้อยากตั้งใจเล่นอย่างนี้หรอกแต่มันเป็นจำเป็นอะ ถ้ามึงลงมาสักขนาดนี้แล้วอะทำไงได้อะ เฮ้ยอัพ อัพ โอ้โห
You're dead, you hear me?
เลี้ยวคมคม